สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้มาแนว unbox ของเพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะครับกับงาน Commart วันแรกนะครับ เราได้ตัว Zotac GeForce GTX 980 Ti ตัวนี้นะครับเป็นในรุ่นของ Arctic Storm เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนะครับตอนที่เราไปงาน Computex นะครับจะมีตัวหนึ่งตัวที่เป็น ชุดน้ำนะครับ 980 Ti ที่สามารถติดตั้งชุดน้ำได้ แล้วตัวนี้ เขามาอยู่ในมือแล้วครับ มาตัวเดียวเท่านั้น ต้องบอกก่อนว่าในรุ่นของ 980 Ti เนี่ยที่ทาง Daiwa National นำเข้ามานะครับ จะมีตัว Arctic Storm ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี Amp Edition นะฮะ ขออนุญาตเปิดโพยเลยก็จะมีนี่ฮะ เป็น Reference Card GeForce GTX 980 Ti ตัวนี้จะเป็น Amp Edition นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็เป็น Amp Extreme นะฮะ ตัวนี้จะเป็น Arctic Storm นะครับไม่มีคำว่า Amp แล้ว โดย ต้องบอกว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยจะเป็น sink ลมนะครับเป็น sink ลมเป็นตัวรุ่น 980 Ti ที่เป็น sink ลมแบบ 3 พัดลมอะไรต่างๆ แต่ตัวนี้ Arctic Storm เป็นในรุ่น 3 พัดลม และมีชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับที่สามารถติดตั้งชุดน้ำลงไปได้ นั่นเองโดยที่ไม่ต้องซื้อบล็อก เรียกง่ายว่าใช้แบบ 2 in 1 เลย เรามา unbox พร้อมๆกันดีกว่า ตัวกล่องตัวนี้ต้องบอกว่า มาไม่เหมือนเดิมนะ เพราะแต่ก่อนนี้ทาง Zotac เนี่ย มีตัวกล่องออกมาก็จะเป็นโทนสีดำเหลืองนะครับ ตัวนี้มาแบบ มันดูพรีเมียมไปเลย ด้านข้างเป็นแบบเงาๆอ่ะ นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็มีสเปคบอกอยู่ ตัวนี้เป็นแรม6จิกนะครับ ก็โอ้ มี HDMI DisplayPort ต่างๆนะครับ แรม6จิก384 บิต ด้านหน้าก็นี่มีบอกไว้แรม6จิกต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูของข้างในดีกว่า ด้านหลังก็ เนี่ยก็มีรายละเอียดของตัว sink ซึ่งแน่นอนว่าถ้าของมาถึง CompleteTV เนี่ยเราก็จะมารีวิวให้ดู แล้วก็เล่นเกมให้ดูกันเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ ของเพิ่งมาแล้วเรารีบจิกมานะครับในงาน เรามาดูของจริงหน้าตาตัวจริงกันดีกว่า ทำเวลากันนิดนึง นะฮะ นี่ฮะ กล่องมาแบบ Zotac ใหญ่ ๆ เลย ชื่ออยู่ฝั่งนี้นะ แต่ไงเปิดฝั่งนี้วะ สิ่งที่เขาให้มาก็มีคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น อะไรล่ะ อันนี้เดี๋ยวเราแยกมาดูอีกทีหนึ่ง ของทาง Zotac นะให้มา หัวแปลงนะครับ อันนี้หัวแปลงปลั๊กไฟเลี้ยง อันนี้หัวแปลงสำหรับ DVI นะฮะ 2VGA ปลั๊กไฟเลี้ยงให้มา 2 ชุด ในนี้นะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานกับแผ่น driver ต่อมาตัวนี้ที่เราติดค้างกันไว้ ตัวนี้ครับเป็นเหมือนไม้ค้ำ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ติดตั้งแล้วรู้สึกว่าการ์ดมันหนักนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้ง ไว้ที่ท้ายการ์ดได้นะครับสำหรับยึดไม่ให้การ์ดงอนั่นเอง โอ้โห หนัก ตัว body ครับมาสีดำ พัดลม 3 ใบ ตัวนี้คล้ายๆกับรุ่น Extreme นะครับ คล้ายๆรุ่น Extreme Edition ทั่วๆไปนะครับ 3 พัดลม ด้านในก็จะมี ท่อ heat pipe นะครับ ชุบมาแล้ว 3 เส้นนะฮะ แบ่งเป็น 2 ชุดนะ จะมีชุดด้านหน้ากับชุดด้านหลังนะครับ ด้านในก็จะเห็นท่อ heat pipe อยู่ การ์ดค่อนข้างหนัก บอกเลยว่าหนัก หนักตัวบล็อกน้ำเขานี่แหละ ด้านในจะเห็นฐานบล็อกน้ำเนี่ยอยู่นี่นะฮะ ฐานหนาๆนี่เลย นี่ก็เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อนะ เขามีจุกยางมาให้นะครับ ด้านหลังก็เป็น plate แบบปิดทึบเลยอันนี้ รูปแบบดีไซน์ของ sink จะเป็นการรีดลมออกด้านบนและด้านล่างนะครับ ด้านหลังก็ปิดไว้ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ฮะที่ผมบอกไว้ มันคือตัวยึดเวลาเราติดตั้งการ์ดเข้าไปติดตั้งการ์ดปุ๊บ การ์ดมันหนักอะบอกเลยว่าหนักจริงๆครับ มันต้องงอหรือเอียง ตัวนี้เป็นตัวยึดครับ อย่างนี้ ก็เอาไว้ใช้ยึดในเคสนั่นเอง ด้านหลัง backplate จะเป็นอลูมิเนียมอย่างดี นะฮะ มีสกรีนลายมาด้วย Arctic Storm นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ SLI นะฮะ ก็ให้มาเชื่อมต่อได้ 4 ใบ เหมือนกันต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติม ใช้ในรูปแบบ 8 pin แล้วก็ 6 pin มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะ เหมือนกันครับ HDMI 1 ช่อง Display Port 3 ช่อง แล้วก็ DVI 1 ช่องนะครับ ตรงนี้ครับ ดูกันเลย มันคือส่วนของบล็อกน้ำ เขาจะให้มาแล้ว เวลาเราใช้งานถ้าติดตั้งก็เสียบเข้าได้เลย ง่ายๆนะฮะ มีจุกยางปิดไว้อยู่นี่ มันถือว่า แน่นอนว่าอาจจะมีหลายค่ายที่เคยทำมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า ทำออกมาได้ ต้องบอกว่า Zotac มันเป็นแทบจะเป็นตัวแรกๆของ Zotac นะที่มาทำอย่างนี้ แต่ในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า สวย <laughs> บอกเลยเลยว่าสวยนะฮะ รู้สึกอยากเอาไปทดสอบอยากใช้งานและอยากต่อเครื่องตัวเองมากนะครับ ส่วนในเรื่องของบล็อกน้ำเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็น fitting ของแต่ละค่ายได้ที่ตัวเองใช้เพื่อนๆใช้นะครับ ก็จะน่าจะเป็นแบบขนาดมาตรฐานนั่นเอง หนักจริงๆนะฮะเนื้องานดีบอกเลย รอผล test ได้นะครับที่ www.completetv.com นะครับ แน่นอนว่าทาง Daiwa National นะครับ ต้องส่งไปให้เราทำการรีวิวกันอีกรอบแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ต้องขอบคุณทาง Daiwa ด้วยนะครับ ที่มาให้เราจับเล่นกันตัวเป็นๆในวันแรกนะครับ และที่ประเทศไทยถือว่าตัวเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ต้องรอครับว่าจะมา test เมื่อไหร่สำหรับในครั้งนี้ครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หนักจริงๆนะฮะเดี๋ยวใส่คืนเขาแล้วเอาไปคืนที่บูธโอเคฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ